วันนี้เรามาอ่านหนังสือนิทานกัน โยกเยก ยืดยืด เตียงเปียกหมดแล้ว ไงนี่มันหนังสือนิทาน
ไข่ตุ๋นเป็นไงบ้างคะ
หลับไปแล้วครับ เมื่อคืนแกคงซ้อมหนักก็เลยเพลีย แล้วศัตรูล่ะครับ
ตัวกันนี่แหละค่ะหลับไปแล้ว ฉันเลยให้ยายเลี้ยวกลับบ้านก่อน
ผมผิดเองอะที่พี่อนิชาไปเรียนนะ พี่อุตส่าห์พยายามชนะแทบตาย พี่ว่าเขาทำอย่างนั้นไปได้ไง
เห็นอยู่วันก่อนนะ
มาอ่านให้ฟังไหม
เรื่องเครียดๆอยู่
จะได้ไม่ต้องกินเนาะ
ถ้าไข่ตุ๋นชนะ
หรือมาแบ่งกันกินดี มาอ่านให้ฟัง
แต่ตอนเนี้ย
โยกเยกนี่
เป็นยังไง
เห็นไหมนี่เขานั่งเก้าอี้โยก นั่งไม้โยก โยกเยกเอ่ย น้ำท่วมเมฆ มีเมฆ เมฆถือร่มอยู่ มีน้ำท่วมขึ้นมาแล้ว สาวน้อยพายเรือมาแล้วเห็นไหม กระต่ายลอยคอ ไหนกระต่าย
ก็ถือว่าเป็นการตอบแทนที่คุณ
นี่กระต่ายเปียกหมดเลย
ช่วยซ้อมบอลให้
กระต่ายลอยคออยู่ นี่มีปลาวาฬพ่นน้ำด้วย
แล้วถ้าเกิดว่าผมไม่ได้สอนบอลให้ข้าวตูแล้วเนี่ย
ไหน
คุณจะไม่มา
หมาหางงอ ไหนหมาหางงอ นี่หมาหางงอนั่งอยู่บนขอนไม้ลอยมา
เพื่ออนาคตนะคะฉันก็
สาวน้อยอยู่ในกระมังกับกระต่ายน้อยด้วย
งั้นก็แปลได้อย่าง
หมาหางงอทำอะไร
ก็พร้อมที่จะมาดูแล
กอดคอโยกเยกเอ่ย นี่รวมกันสามคนไปด้วยกันเลย ไง มีน้ำเต็มเลย นิทานเรื่องนี้อร่อยจริงๆเลย